สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็ก สีแดงใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ของแถมของเราตอนนี้ก็จะมีหมวกสองใบนะครับ ปกตินี่แถมหมวกกับเสื้อนะฮะแต่ว่าลูกค้าไม่อยากได้เสื้อนะก็เลยจัดให้เป็นหมวก สองใบนะครับ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่า ตอนนี้ราคาเงินสดแล้วก็ เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านนี่ ขายไม่เท่ากันนะครับนี่ฮะหมวกตัวใหม่นี่สวยนะครับ หมวกนี่สวยมากนะตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่เลยนะครับของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะสีแดง สีแดงนี่จะเป็นสีแดงเงานะกับสีแดงด้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเงานะตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ คันนี้ลูกค้าใส่เป็นตะกร้าอย่างเดียวนะครับไม่ใส่กันลายนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะมีให้เลือกอยู่ ห้าสีนะฮะก็จะมีสีแดงนะครับสีน้ำเงิน สีดำเหลืองสีขาวน้ำเงินแล้วก็สีเทาดำนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ปล่อยก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ ส่วนราคาค่าตัวนะฮะตอนนี้ราคาเงินสดนะของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กสีแดงนะครับนี่ข้างหน้าเขาสวยนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวก็เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สีแดงนี่สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะ อันนี้ก็อุ่นเครื่องแล้วนะครับเราส่งมอบลูกค้านะครับอันนี้ก็ติดเครื่องแล้ว เครื่องนี้เงียบมากนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะหนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ สำหรับท่านใดที่หารถที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับเติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ราคาตอนนี้ก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ อันนี้คือราคาโปรโมชั่นเดือนเมษายนนะครับเงินสด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ เงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับค่างวดส่งยาวสุดสี่สิบแปดงวดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยาก ดาวน์น้อยๆ แล้วก็ส่งสบายๆนะฮะแต่ว่าก็จะส่งยาวนิดหนึ่งนะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับ จ่ายรับรถ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับค่างวดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบแปด งวดนะฮะสี่ปีนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะ สำหรับท่านใดที่มีงบน้อยนะฮะหรือว่าอยากได้ค่างวดแบบถูกๆนะฮะแต่ว่าส่งก็จะยาวนิดนึงนะส่ง สี่ ปีนะครับ ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับคนในจังหวัดบุรีรัมย์นี่ซื้อได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับส่วนคนนอกพื้นที่นะฮะเราขายให้แต่ขายเป็นเงินสดนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับ นี่ฮะ คันนี้ก็ถือว่าใหม่นะครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับคันนี้รถผลิตวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับก็ ผลิตได้ สิบเอ็ด วันนะฮะก็ขายได้แล้วนะฮะ นี่ไฟท้ายก็สวยนะครับ หมวกนี่สวยนะครับเนี่ย เหมือนหมวกสองใบนะครับ เครื่องนี้เงียบมากนะครับเครื่องตัวใหม่ ล้อแม็กก็สวยนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะครับ ตัวนี้ขนาดยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะส่วนยางหน้า เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ เป็นยางลายใหม่นะฮะตัวนี้ใช้ยางของดูโรนะฮะก็เป็นยางลายไฟนะครับเนี่ยสวยงามเลยนะครับ ล้อแม็กก็สวยนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบยางในอยู่นะฮะ ยังไม่เป็นแบบเรเดียนนะครับ ข้างหน้าเป็นดิสนะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดำ เนี่ยสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ สีแดงตัวใหม่นะฮะ ก็มีให้เลือกอยู่สี่รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นนะฮะตัวธรรมดาตัวดัมเบรกหน้าหลังนะครับ ตัวนั้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวท็อปก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหารถใหม่ใช้งานนะฮะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็ก สีแดงใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะจะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนสีแดงนี่สวยนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสัง เงินสดของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับเงินผ่อนเครดิตดีเราเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยค่างวด หนึ่งพัน เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท สี่สิบแปด งวดนะครับนี่ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ